นี้นะคะจะสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะจะหลังจากสักลายมือเศรษฐีเสร็จแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าความรู้สึกจากการสักลายมือเศรษฐีวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เส้นเส้นลายมือค่ะ ถูกใจไหมนะคะ ความรู้สึกเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ค่ะ ถูกใจค่ะเจ็บก็มีบ้างแต่เราก็ทนได้เพราะความเชื่อความศรัทธา
อ่า
จึงได้มาหาซินแสเนี่ยค่ะ
อืมแล้วความรู้สึกยังไงที่แบบว่าเอ่อในการสักเข้าไปแล้วหรือเหมือนเรารู้สึกแบบสบายใจหรือแบบมีสัมผัสอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
อืมมีความมั่นใจมากขึ้น
ความมั่นใจมากขึ้นนะคะรู้สึกว่าสบายใจแล้วมีความมั่นใจว่าเออเราเราเห็นเส้นนี้แล้วก็เหมือนว่าเออสักไปแล้วก็จะส่งผลให้เราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่ออ่า ไม่ทราบว่ารู้จากช่องทางไหนคะถึงมาสักนะคะ
อ๋อดูใน YouTube
YouTube นะคะติดตามใน
ค่ะ
YouTube นะคะเอ่ออันนี้คือมีความเชื่อและศรัทธาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลายมือเป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงมาสัก
อืม คิดว่าการสักลายมือนี่ มันจะทำให้เราดีขึ้น
อื
ค่ะ
มก็เลยแบบว่าเออก็เลยเหมือนเราก็เลยแบบเปิดใจมาสักอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนว่ามันเหมือน
ใช่ค่ะค่ะ มันมันเรายังมีไม่ครบค่ะ
ไม่ครบเออก็คือเหมือนว่าการสักลายมือก็คือสักให้เราครบเพียบพร้อมเพราะว่าคนเรามันก็จะมีการขาดมันไม่ได้ครบสมบูรณ์นะคะก็คือเหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยชีวิตของแต่ละคนบางคนความรักเสียหายบางคนมีเงินรวยแต่ว่าก็ขาดความรักขาดคนอุปถัมภ์แล้วก็สักเส้นเรื่องของคนอุปถัมภ์ให้ตรงไหนที่แบบขาดหายที่ยังไม่มีนะคะบางคนไม่มีบ้านไม่มีรถแล้วก็สักเส้นเรื่องของให้มีบ้านมีรถนะคะก็จะช่วยส่งเสริมให้มีมีบ้านมีรถนะคะให้หมดหนี้หมดสินนะคะคนที่ไม่มีโชคนะคะแล้วก็สักเส้นเรื่องของโชคลาภให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เส้นเรื่องของถูกหวยรวยเบอร์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของหนุนเรื่องของเส้นเรื่องของครอบครัวนะคะให้เรื่องความรักนะคะไม่ว่าลูกค้าจะ เขาเรียกว่าส่งเสริมในเรื่องของครอบครัวให้รักให้กลมเกลียวกันนะคะส่งเสริมในเรื่องต่างๆนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้แบบว่ามีมีเขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองในการเก็บเงินเก็บทรัพย์อยู่มากขึ้นหาเงินง่ายขึ้นเดี๋ยวต่อไปนะคะอาจจะมีโอกาสในการช่องทางทำมาหากินก็จะมีจากเพื่อนหรือว่าจะมีโอกาสที่แบบชักชวนให้มีช่องทางการทำมาหากินมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่ามีช่องทางในการที่จะ มีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็จะค้าขายอะไรก็จะเริ่มร่ำรวยมากขึ้นนะคะจะมีช่องทางมากขึ้นในการทำมาหากินนะคะโชว์ผลงานนิดนึงค่ะ สักลายมือเศรษฐีนะคะครบเซตเลยนะคะเสริมดวงนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสนใจก็นัดและจองคิวงานได้นะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสักลายมือเศรษฐีนะคะติดต่อได้ค่ะที่สมุทรปราการนะคะซอยประชาสามัคคีนะคะติดต่อได้ค่ะขอบคุณค่ะ